ลีกวอลเลย์บอลอเมริกา มีกฎสุดมันในการหาตัวแม่ของวงการนี่ คือเสิร์ฟเอซบวก 12 คะแนน รับบอลแรกเข้าจุดได้บวก 2 คะแนน บล็อกได้จะได้บวก 12 คะแนน บุกทำแต้มได้ได้บวก 8 คะแนน อ่ะ แล้วก็ยังมีรับบอลตบได้จะได้บวก 5 คะแนน เซตบอลได้จะได้บวก 1 คะแนน ละเอียดไหมแต่ยังไม่หมดนะอย่าเพิ่งสับสน เพราะว่ายังมีการชนะในแต่ละเซตจะได้บวก 40 คะแนนทุกคน และการชนะทั้งเกมในคะแนนรวมจะได้บวก 60 คะแนน นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sport Thailand ก็จะพามารู้จักกับกติกาของลีกอเมริกาที่เจเจนุสราไปแข่งกันนะคะ ด้วยลีกเนี้ยเป็นลีกวอลเลย์บอลแต่ว่ากติกาเนี่ยไม่เหมือนวอลเลย์บอลที่เราดูปกติเนาะการแข่งขันจะแข่งขันแค่ 3 เซตเท่านั้น โดยที่การแข่งแข่งเป็นทีมแหละ แต่ผู้ชนะจะเป็นตัวบุคคลนี่ เอาเป็นว่ารายละเอียดเป็นยังไง เราลองไปฟังกันดีกว่าค่ะ ลีกนี้ก็มีชื่อว่า Athletes Unlimited นะคะ ซึ่งจากชื่อเนี่ยก็บอกเป็นนัยๆอยู่แล้วนะ ว่ามันเป็นการแข่งขันของนักกีฬา ไม่ได้เป็นการแข่งขันของทีมใดทีมหนึ่งนะ มันคือการวัดผลของตัวนักกีฬาเป็นรายบุคคลเลยทีเดียว การแข่งขันเนี้ยจะมีทั้งหมด 5 สัปดาห์ โดยแบ่งเป็น 4 ทีมนะ และใน 4 ทีมเนี่ยจะมีผู้เล่นทั้งหมดทีมละ 11 คน รวมเป็น 44 คนที่ต้องแข่งขันเอาตำแหน่งมงลงนั่นเอง ซึ่งทุกอาทิตย์นักกีฬาจะต้องเปลี่ยนทีมทุกครั้ง โดยการเลือกของผู้มีคะแนนสูงสุดของแต่ละสัปดาห์ 4 คนจะเป็นผู้เลือกนักกีฬาเข้าทีมนะคะ อย่างสัปดาห์แรกเนี่ยเจเจเราได้เป็นกัปตัน จะเป็นคนได้เลือกคนเข้าทีมเองนะคะ ว่าอยากได้ใครอยู่ในทีมบ้าง อย่างปีที่แล้วเนี่ยแม่เชล่ากับเดลาครูสเนี่ยแย่งชิงตัวเจเจนุสรากันสุดฤทธิ์เลย นี่เป็นบรรยากาศในการ draft ตัวนะคะ
All right, Team Shayla, you have the next pick.
My first pick is setter Nootsara Tomkom.
Nootsara Tomkom dropping only one.
คือเนี่ยเชล่าเลือกนุศราเป็นคนแรกเลย แล้วนางก็ขำนะ เพราะนางรู้ว่าเดลาครูซอยากได้ มีการหันไปสบตาแล้วหัวเราะกันด้วย ตัดมาที่เดลาครูซนางก็หัวเราะเหมือนแบบฉันจะเลือกคนเนี้ย ก็เลยอ่ะต้องเปลี่ยนไปเลือกตัวตีหัวเสาก่อนเลย ต้องไปปรึกษากันก่อนว่า แล้วจะเอาใครเป็นเซตเตอร์นะว่าอย่างนั้น มันก็มีความมันความสนุกเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ตั้งแต่การเลือกตัวเลยค่ะ ซึ่งกติกาจะมีการแข่งทั้งหมด 3 เซตเท่านั้นอย่างที่บอกไป และการชนะในแต่ละเซตจะได้บวก 40 คะแนน ทุกคนที่อยู่ในทีมเลยนะ ไม่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงก็ตาม แต่เดี๋ยวก่อนแค่ชนะเซตไม่ได้แปลว่าจะชนะเกมนะ เพราะว่าเขาคิดทุกแต้มเลยเก็บทุกเม็ดแปลว่าต้องตั้งใจเล่นทุกแต้ม ถ้าเราชนะไม่ห่างกันมาก เช่นชนะ 25-23 เนี่ย และเซตต่อไปอีกทีมหนึ่งชนะเรา 25-7 อย่างที่เราแพ้โปแลนด์อย่างเงี้ย เมื่อบวกคะแนนรวม 3 เซตปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าสมมติทีมไทยชนะก็จริง แต่ว่าคะแนนรวมอะโปแลนด์ชนะอย่างในแมตช์นั้นเนาะ อันเนี้ยถ้ามา apply ในลีกของอเมริกาก็จะแปลว่าจริงๆ เราแพ้เกมนั้นนะ เราไม่ได้ชนะเพราะคะแนนรวมเราน้อยกว่า เมื่อได้ทีมที่คะแนนรวมมากกว่าก็แปลว่าเขาชนะเกมนั้น ทีมที่ชนะทั้งเกมเนี่ยจะได้บวก 60 คะแนนทุกคน แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบเหลือเชื่อว่า 3 เซตบวกคะแนนออกมา 2 ทีมมีคะแนนเท่ากันเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องมีการต่อเวลาการเล่นอีก 1 เซตจะเรียกว่า Golden Set นะ และทีมไหนถึง 5 คะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะ แต่ต้องชนะอย่างน้อย 2 แต้มนะ ก็คือสมมติชนะ 5-3 แบบนี้ถึงจะถือว่าชนะนะคะ คือเกมแบบสั้นมากงวดมาก แปลว่าต้องมีสติมีสมาธิทั้งเกมเลย และยังไม่พอนะ นอกจากนั้นคะแนนเนี่ยก็ยังได้จาก MVP point ด้วย ซึ่ง MVP point เนี่ยมาจากไหนก็มาจากผู้เล่นกันเองเนี่ยโหวตให้กัน รวมถึงคนที่เป็นสมาชิกของ Unlimited Club ซึ่งต้องไปสมัครสมาชิกเขานะ และเราซึ่งเป็นผู้ชมทางบ้านก็จะสามารถโหวตได้ว่าอยากให้ใครเป็น MVP สมัยที่เจเจไปเล่นครั้งแรกเนี่ย เจเจมักจะได้โหวต MVP อยู่บ่อยๆนะ แต่ MVP ของเขามี 3 ลำดับนะ ก็ MVP คนที่ 1 เนี่ยจะได้ 60 คะแนน MVP ลำดับที่ 2 จะได้ 40 คะแนน แล้วก็ MVP ลำดับที่ 3 จะได้ 20 คะแนน อ่ะ ไม่ใช่แค่นั้นยังไม่จบ มันต้องซับซ้อนกว่านั้นอีก ในการคิดคะแนนของแต่ละคน เพราะว่าการเล่นในเกมอ่ะมีส่วนทุก action ที่เราเล่นนี่ ก็คือเขาจะให้คะแนนแบบนี้นะคะ เสิร์ฟ ace จะได้บวก 12 คะแนน รับบอลแรกเข้าจุดได้บวก 2 คะแนน บล็อกได้จะได้บวก 12 คะแนน ถ้าบุกทำแต้มได้จะได้บวก 8 คะแนน แล้วก็จะมีรับบอลตกได้จะได้บวก 5 คะแนน เซตบอลได้จะได้บวก 1 คะแนน เจเจเราก็จะได้แบบนี้ทุกครั้งของการเซตนะ และอันเนี้ยมันเป็นการให้คะแนนของปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เขามีเพิ่มคะแนนมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเป็นตัว middle blocker เนี่ยกระโดดบล็อกพร้อมกัน 2 คน คนหนึงบล็อกได้ คนหนึงบล็อกไม่ได้ คนที่บล็อกไม่ได้เนี่ยก็ได้คะแนนเหมือนกันนะ ก็คือบวก 2 คะแนนด้วย เพราะว่าช่วยปิดมุมให้นี่ ไม่ได้มีแต่บวกนะ อ่ะมีลบด้วย ถ้าลบก็คือถ้าเราตบทำเสียแต้มเนี่ยลบไปเลย 12 คะแนน โหดไหม ถ้าเสิร์ฟเสียลบไปเลย 8 คะแนน ถ้าเซตฟาวลบไป 12 คะแนน ตอนเซตบอลได้บวกแค่ 1 นะ ถ้าเซตฟาวลบ 12 เลย แล้วก็ถ้ารับบอลเสียลบไปเลย 12 คะแนน ไม่ธรรมดานะ เกมนี้มันมันจริงนะ แค่ฟังกติกาก็น่าสนใจแล้วไหม เราก็มาถึงวิธีการ draft ผู้เล่นในแต่ละสัปดาห์นะ ทุกสัปดาห์เนี่ยจะเล่น 3 แมตช์แบบพบกันหมด แล้วก็จะมานับคะแนนรวมกันว่าใครได้คะแนนเยอะสุด คนที่ได้เยอะสุด 4 คนจะเป็นกัปตันทีม และมีทั้งหมด 4 ทีม 4 สีนะคะ โดยสีอ่ะจะเรียงคะแนนด้วยนะ โดยที่เรียงจากมากไปน้อยก็คือสีทอง เป็นกัปตันที่มีคะแนนมากที่สุด รองลงมาคือสีส้ม สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะ โดยที่ทีมกัปตันเนี่ยจะปรึกษากับคนอื่นๆ ก่อนการ draft ตัวก็ได้นะ อย่างปรึกษาผู้เล่นคนอื่น หรือปรึกษาสตาฟโค้ชของ Athletes Unlimited ก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าลีกเนี้ยจริงๆ ผู้เล่นเป็นใหญ่นะ การตัดสินใจของกัปตันทีมถือเป็นสิทธิ์ขาดมากกว่าโค้ชอีกนะ คือโค้ชเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้จัดการซ้อมให้เบรกเกมในเวลาที่เหมาะสม แต่ว่าจริงๆ แล้วในสนามกัปตันสามารถเลือกตัวผู้เล่นเข้าออกได้เองนะ แล้วก็เปลี่ยนแผนการเล่นได้ นี่คือเกมของผู้เล่นที่หาผู้นำตัวแม่แท้ๆเลยนี่ แล้วก็ขอเท้าความไปปีที่นุศราได้เล่นหน่อยนะ ก็คือซีซั่นปี 2022 นะคะ นุศราเนี่ยจบด้วยอันดับที่ 5 ของตารางเลยนะ โดยคะแนนรวมอยู่ที่ 3,027 คะแนน และในปีนั้นก็เป็นเดลาครูสนะ ผู้เล่นตัวแม่ของโดมินิกันที่เป็นแชมป์ไปนะคะพอจะรู้กติกากันแล้วเนอะเราไปรอดูเกมจริงๆกันดีกว่า เริ่มต้นวันที่ 7 ตุลาคมนี้ โดยที่แมตช์แรกเนี่ย ทีมนุศราสีฟ้าจะพบกับทีมของวาเลนตินแอนเดอร์สันสีส้มนะคะ ซึ่งวาเลนตินแอนเดอร์สันเนี่ยก็เป็นเซตเตอร์อีกคนหนึ่งดีกรีทีมชาติเปอร์โตริโกนะคะ ในซีซั่นก่อนเนี่ยเธอก็ลงแข่งเหมือนกัน แย่งชิงกับเจเจอยู่ แล้วก็จบเป็นอันดับ 2 นะ สูงกว่าเจเจด้วยจบไปที่ 3,337 คะแนนเลย เขาก็จับมาเจอกันแมตช์แรกเลย เรียกความมันเรียกน้ำย่อยก่อนนะ ซึ่งก็จะแข่งกันในเวลา 6 โมงประเทศไทยนะคะ และหลังจากนั้นวันที่ 9 เวลา 8 โมงครึ่งก็จะเป็นทีมนุศราเจอกับทีมเดลาครูซสีเหลืองนะคะ และวันที่ 10 ตุลาเวลา 6 โมงเช้า ทีมนุศราสีฟ้าก็จะเจอกับทีมเอ็ดมอนด์สีม่วงนะคะ ยังไงก็ลองติดตามชมได้เข้าไปใน Facebook ของ Athletes Unlimited ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็ถ่ายทอดอยู่ทางช่อง Facebook ของเขาเหมือนกันเนาะ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายทาง YouTube หรือเปล่าเนาะ ถ้าถ่ายก็เดี๋ยวเอาข้อมูลมาบอกกันอีกทีนึง ยังไงก่อนไปก็ขอฝาก Facebook ของตัวเองไว้ด้วยนะ Sport Thailand อย่าลืมชื่อนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนมีแมตช์เต็มๆ จะมาแปลให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ